พาเลซเตรียมลดราคาเกฮีเหลือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์มกราคมนี้ ลิเวอร์พูลจะเอาหรือรอเซ็นฟรี คริสตัลพาเลซครับมีแนวโน้มว่าจะลดค่าตัวมาร์คเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษให้เหลือเพียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในตลาดนักเตะเดือนมกราคม หลังจากเหลือสัญญาแค่ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก และสโมสรไม่ต้องการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆครับ ก่อนหน้านี้เกฮีนั้นเกือบได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยทั้งสองทีมนั้นตกลงค่าตัวกันได้แล้วที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ แต่ดีลต้องล่มลงไปครับ เพราะคริสตัลพาเลซนั้นหาตัวแทนไม่ได้ ขณะเดียวกันกุนซืออย่างโอลิเวอร์กลาสเนอร์ก็ขู่ลาออกหากสโมสรปล่อยกองหลังตัวเก่งรายนี้ออกไป ล่าสุดครับสื่ออังกฤษก็รายงานว่าพาเลซนั้นพร้อมลดราคาเพื่อป้องกันการเสียฟรี โดยมีลิเวอร์พูลครับเป็นตัวเต็งเพียงหนึ่งเดียวที่เกฮีนั้นต้องการย้ายไปร่วมทีม ตอนนี้เหลือเพียงให้หงแดงตัดสินใจว่าจะยอมจ่าย ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในเดือนมกราคม หรือรอคว้าฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้า